สวัสดีครับคุณพี่ดอกไม้ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จะชื่อดอกอะไรดีอ่ะดอกลำดวนดอกกุหลาบดอกเอ่ออุตภิษหรือดอกราชพฤกษ์ดอกอะไรดี
ดอกรักดีไหมคะ
จ้า เอา
ฮะ
ดอกรัก
ดอกไม้นี่เหรอค่ะ
<laughs> อยู่ตำบลธาตุน้อยเนาะค่ะ
<laughs> ได้ทุกดอกเลยดอกไม้เนี่ยนะ เป็นไงบ้านพี่เป็นไงที่ที่เขื่องในเป็นไงน้ำเป็นไงบ้าง
อ๋อที่ จ้าที่เขื่องในก็เมื่อวานนี่ ไม่ลดไม่ลดนะคะแต่ไม่ขึ้นค่ะ
ยังขึ้นอยู่นะ
อืม
ไม่ขึ้นค่ะแต่ไม่ลดอยู่
อ๋อ
ทรง
เฉยๆ
ทรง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 เขาเรียกว่าน้ำทรงทรงนะ
ทรง ทรงตัว ค่ะ
ตัวบ้านเป็นไงตัวบ้าน
ตัวบ้านไม่มีปัญหาค่ะมีแต่พื้นนาค่ะ
พื้นนานะครับน้ำยังทรงๆอยู่เพราะหลายพื้นที่ก็ที่เป็นที่มีเป็นบ้านและลุ่มต่ำ
ค่ะ
น้ำก็ยังท่วมขังอยู่ก็เลยถามพี่ดอกไม้ที่เขื่องในว่าเป็นไงบ้านน่ะรอดแต่ว่าท้องนาเนี่ยยังมิดหัวอยู่นะ
จ้า จ้า ยังมิดหัวอยู่แต่ที่
ยังมิดหัว
อืม
ที่อันมันไม่ท่วมมันก็ไปเก็บเกี่ยวไม่ได้รถไปไม่ได้
มันเข้าไม่ถึงพี่หนอมเนาะ
จ้า
เข้าใจเลย
ดำน้ำเออเราทำเราทำท่องเที่ยวดำน้ำเกี่ยวข้าวกันดีไหมพี่ฮะ
ลำบาก
<laughs>
ฮะพี่ดอกไม้ทำเป็นท่องเที่ยวไหมดำ
จ้า
เออ
น้ำเกี่ยวข้าวแห่งเดียวในโลกนะ
จะมีจะมีใครมาดูไหมล่ะคะ
มุดน้ำเนาะเออ
<laughs>
<laughs> เป็นอันซีนเลยนะพี่ดอกไม้เนี่ย
เอ อ
จ้า
เออ
ก็อุตส่าห์ทำนาไว้น้ำท่วมหมดเนอะแล้ว
ค่ะ
จ้า
ก็ไปเกี่ยวก็ไม่ได้ก็เห็นแต่อ่าไอไอไอรวงข้าวโผล่น้ำเหนือน้ำไหวๆใช่ไหม
จ้า จ้า
ค่ะ
เออเอานะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยตรวจสอบกันตรงนี้ก่อนนะพี่ดอกไม้นะสวัสดีครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะที่เป็นห่วงเป็นใยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ